ใน patch PTB 9.4.0 ของเกม Dead by นะครับ นอกจากว่าเกมเนี่ยจะมีการ collab กับซีรีส์ Stranger Things แล้วเนี่ย เกมก็ได้มีการปรับรายละเอียดเกี่ยวกับโหมด 2v8 แล้วก็มีการปรับ Visual Terror Radius ให้มันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ทั้งแบบที่มันเป็นเสียงใจเต้น แล้วก็ที่มันเป็นเสียงฮัมเพลงหรือว่าเสียงระบายด้วยนะครับ แล้วก็มีการปรับโครงหน้าของแนนซี่แบบใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าแบบใหม่เนี่ยมันดีกว่าหรือว่าแย่กว่ากัน <coughs> สวัสดีครับ อยู่กับผมKongDoITครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะเป็นรายละเอียดการปรับ patch PTB 9.4.0 ของเกม Dead by Daylight นะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็อาจจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมตอนที่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลักอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเน้นที่การปรับโหมด 2v8 ซะมากกว่านะครับ โดยในโหมด 2v8 รอบนี้นะครับ ก็ได้มีการเพิ่ม killer มาใหม่ 1 ตัว ซึ่งก็คือ The Good Guy หรือ ชัคกี้ครับ ซึ่งชัคกี้เนี่ยก็ได้มีการปรับ skill เพื่อรองรับกับโหมดนี้ด้วย โดยอย่างแรกนะครับ ความเร็วตอนหมุนตัวระหว่างที่ชัคกี้เนี่ยกำลังหันเต๋าจะเพิ่มขึ้น 10% 2. เพิ่มระยะเวลาของโหมด Hidey Hole หรือโหมดสวัสดีทักทายนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 15% 3. ตอนนี้ชัคกี้นะครับทำการพุ่งลอดไม้นะครับ ไม้ที่ว่าเนี่ยก็จะแตกทันที 4 นะครับชัคกี้เนี่ยจะสามารถเห็นรอยเท้าหลอกที่อยู่รอบๆตัวเธอได้ และ 5 ครับ จะเพิ่มเวลาของการโจมตีหันเต๋าเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 50% แล้วก็มีการปรับ killer 1ตัวครับ ซึ่งก็คือเนเมซิส ไม่สิ ต้องบอกว่าเป็นการปรับซอมบี้ของเนเมซิสมากกว่าครับ เพราะว่าในโหมดนี้นะครับ จะมีซอมบี้เพิ่มขึ้นเป็น 4 ตัวจากเดิม 2 ตัว และซอมบี้เนี่ยจะเดินไวขึ้น 35% ครับ ต่อไปครับก็จะเป็นคลาสทั้ง 3 ของ killer ซึ่งผมจะเริ่มจากคลาสเดรัจฉานครับ ซึ่งคลาสนี้นะครับ killer เนี่ยจะมีความเร็วในการพังที่เพิ่มขึ้น 25% และเครื่องนะครับที่ถูก killer เตะเนี่ยก็จะเผยเป็นออร่าสีเหลืองให้กับคนที่มีคลาสนี้ครับ ซึ่งเซอร์นะครับที่มาปั่นเครื่องที่ถูกเตะไปนะครับด้วยเอฟเฟกต์ของคลาสนี้เนี่ยเครื่องที่ว่านะครับก็จะระเบิดและส่งเสียงดังออกมา รวมถึงเซอร์นะครับก็จะมี smoke หรือว่าควันเนี่ยมาปกคลุมตัวเซอร์คนดังกล่าวด้วยครับ แล้วก็เซอร์เนี่ยจะติดสถานะถูกกีดขวางเป็นเวลา 12 วินาทีครับ และเครื่องเนี่ยก็จะมี <coughs> และเครื่องนะครับก็จะเปลี่ยนสีออร่าครับกลับไปเป็นสีแดงเหมือนเดิม โดยคลาสนี้นะครับจะมี cooldown อยู่ที่ 60 วินาที ซึ่งตอนที่คลาสนะครับมี cooldown เนี่ย เราก็จะไม่มีโบนัสในการพังที่ไวขึ้นครับ คลาสที่ 2 ครับ Fearmonger โดยคลาสนี้นะครับ เราเนี่ยจะได้สถานะเร่งรีบ 5%เมื่อไม่มีใครเห็นเราครับ แล้วก็การที่เรานะครับทำให้ sur เนี่ยบาดเจ็บไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็ตามนะครับ เอฟเฟกของคลาสนี้นะครับจะทำให้ sur ที่อยู่ในระยะ 12 เมตรเนี่ย กรีดร้องได้มากสุด 2 คนครับ แล้วก็จะเผยออร่า ของ sur นะครับไปยังเพื่อนร่วมทีมอีก 2 วิด้วย และคลาสนี้นะครับก็มี cooldown อยู่ที่ 60 วินาที ซึ่งตอนที่คลาสนะครับติด cooldown อยู่เนี่ยเราก็จะไม่ได้เอฟเฟกของสถานะเร่งรีบเหมือนกันครับ คลาสที่ 3 ครับ Enforcer ซึ่งคลาสนี้นะครับเมื่อเราเนี่ยทำการไล่ sur ที่บาดเจ็บ เราจะได้สถานะเร่งรีบอีก 3%แล้วก็ เมื่อเรานะครับทำการโจมตี sur เนี่ย sur ก็จะได้ Enforcer Mark ติดอยู่ที่ตัวนะครับ ซึ่งเราและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะเห็นออร่าของ mark นี้ โดย mark นี้นะครับจะมีเวลาอยู่ที่ 45 วินาที ซึ่งทุกๆ 8 วินะครับของ mark นี้เนี่ย sur จะถูกเผยออร่าเป็นเวลา 1 วินาทีครับ และเมื่อเรานะครับทำการโจมตี sur ที่ว่าเนี่ยจนล้มลงนอน mark จะหายไป แต่ระยะการโจมตีของเรานะครับจะไกลขึ้น 60% เป็นเวลา 15 วินาทีครับ ซึ่งแน่นอนครับคลาสนี้ติด cooldown อยู่ที่ 60 วิเหมือนเดิม ซึ่งตอนที่เรานะครับติด cooldown อยู่ เอฟเฟกต์สถานะเร่งรีบก็จะไม่ทำงานเหมือนเดิมครับ ต่อไปครับจะเป็นคลาสใหม่ของ sur ที่มีชื่อว่า Torch Bearer โดยคลาสนี้นะครับ เราเนี่ยจะเริ่มเกมด้วยไฟฉาย rate Uncommon แล้วก็ เมื่อเวลาของคลาส skill นะครับ ผ่านไปจนครบ 60 วิเนี่ย เรานะครับจะสามารถกดปุ่ม skill เพื่อทำการทิ้งระเบิดแฟลชได้นะครับ ซึ่ง คลาสนี้นะครับ ก็จะมี cooldown อยู่ที่ 60 วินาที ต่อไปนะครับ จะเป็น Info Skill ก็คือเราเนี่ยสามารถเอาไฟฉายนะครับส่องไปหา killer เป็นเวลา 0.5 วิ เพื่อทำการเผยออร่าของ killer นะครับ ไปยังเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเนี่ยได้ 2 วินาทีครับ และ sur ที่กำลังถูกไล่ล่าอยู่นะครับ เราเนี่ยจะเห็นออร่าของ sur คนนั้น เมื่อ sur ที่ว่านะครับ อยู่ใกล้เราในระยะ 32 เมตร สุดท้ายครับ Unlockable Skill อันนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยทำการช่วยเพื่อนที่ล้มอยู่นะครับ เพื่อนเนี่ย ก็จะติดสถานะทนทาน รวมถึงเพื่อนนะครับที่บาดเจ็บอยู่แล้วมาช่วยเราเนี่ย เพื่อนก็จะได้รับสถานะทนทานเหมือนกัน แล้วก็มีการปรับคลาส Scout นะครับ ซึ่งปรับในส่วนของ Unlockable Skill ครับ โดยมีการปรับให้ ความเร็วตอนเดินนะครับ ไวขึ้น 25%และ เราเนี่ยก็จะไม่มีเสียงร้องนะครับตอนบาดเจ็บ แล้วก็เรานะครับจะไม่กรีดด้วย นอกจากนี้นะครับ ก็ได้มีการเพิ่ม map ใหม่เข้ามาในโหมดนี้2 map ครับ ซึ่งได้แก่ map Rolling Storehouse และ Rotten Field ครับ สุดท้ายครับ จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆภายในโหมดนี้ โดยผมจะเริ่มจากตัวน้ำยาครับ ซึ่ง น้ำยานี้นะครับ อารมณ์เนี่ยมันจะคล้ายๆกับสมุนไพรเลย โดยน้ำยาเนี่ยเราสามารถวิ่งหาได้ทั่วทั้ง map อารมณ์เหมือนหาโทเทมครับ ซึ่งน้ำยาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อย่างครับ อย่างแรกจะเป็นน้ำยาเจือจาง ซึ่ง sur นะครับที่ทำการใช้เนี่ยจะสามารถฟื้นฟูสถานะร่างกายได้1ขั้น ส่วน killer นะครับ เมื่อใช้มันเนี่ย killer คนที่ดื่มนะครับ หรือว่าใช้มันเนี่ยจะได้รับสถานะเร่งรีบ 10% เป็นเวลา 20 วินาทีครับ อันที่2ครับ น้ำยาบริสุทธิ์ ซึ่ง sur ที่ทำการดื่มอันนี้นะครับ sur คนดังกล่าวเนี่ยจะถูกลบสถานะการโดนส่องกง 1 ขั้น ส่วน killer นะครับ เมื่อดื่มเข้าไปเนี่ย killer ทั้ง2ตัวจะได้รับสถานะเร่งรีบ 10% เป็นเวลา 20 วิครับ พูดง่ายคือ ถ้าเราดื่มนะครับ เพื่อนเองเนี่ยก็วิ่งไปด้วย ต่อไปครับจะเป็นการปรับเสียงหัวใจในโหมดนี้ ซึ่งมีการปรับเพื่อรองรับกับ killer ทั้ง2ตัวครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเกมมันจะบอกเราว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้ killer ตัวเดียวหรือว่า2ตัวครับ ซึ่งจะสังเกตได้จากไอคอนที่มีการ บอกใบ้อย่างชัดเจน แล้วก็มีการปรับ Audio Track สำหรับ killer แต่ละตัวเมื่ออยู่ใกล้ sur ด้วยครับ แล้วก็การลุม heal ครับ sur เนี่ยจะสามารถลุมได้มากสุด 3 คนจากเดิม 2 คนครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และสามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เริ่มต้น50 บาท <coughs> โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ง่วงแล้วเนี่ยตอนนี้